หน้ากากเครื่อง ซีแพพ นะครับ เรามาดูกันว่าหน้ากากเครื่อง ซีแพพ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เปิดกล่องแกะกล่องมาใหม่เลยนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวหน้ากากครับซิลิโคน นะครับมีซิลิโคน แล้วก็ที่รองหน้าผาก แล้วก็ expiration valve คือการหายใจออก มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เวลาเราหายใจออกปุ๊บเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันจะออกมาทางนี้ ครับผม จากนั้นเราก็มีตัวสายรัดครับ ที่จะรัดศีรษะนะครับ ตอนนี้ผมจะสาธิตวิธีการรัดสายนะครับ ว่ารัดยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราก็จะแกะไอตัวสายรัดหน้าผากมาก่อนนะครับ เราจะใส่ตรงด้านบนก่อนครับ นะครับ จะมีสายรัดตรงนี้นะครับใส่ ครับ ออกแบบหลวมๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ครอบศีรษะ คนไข้นะครับ ให้ตรงนี้อยู่ตรงจมูกนะครับ แล้วเราก็ปรับอีกทีนะครับ ตรงนี้จะมีตัวหมุดอยู่นะครับ ใส่หมุดตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับ สายรัดศีรษะนะครับ ถ้าเกิดมีลมรั่วออกตรงด้านจมูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับด้านบน ครับ ให้สายรัดหน้าผากมันรัดกับรองรับกับหน้าผากตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับไม่ได้เราก็จะสามารถเลื่อนตรงโค้งนี้ได้อีกทีนะครับ ให้มันรองรับได้นะครับ แล้วก็ตรงจมูกนี้จะได้ไม่รั่วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรรั่วออกมา จากนั้นเราก็ ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ เข้ามาขึ้น ซีแพพ แล้วก็ลองดูนะครับ ว่าตามรูปตรงนี้ครับ เราใส่ท่อนะครับ ออกมาพลิกไปพลิกมาครับ ไม่ให้มันรั่วนะครับ ก็เป็นการจบการใช้งานของการใส่หน้ากากเครื่อง ซีแพพ ครับ